luckyแมวโชคดีสวัสดีค่ะ คลิปนี้วันนี้เรามาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันค่ะเพื่อนๆ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงคิดถึงนะคะ ในวันนี้ เขามีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารมาถึงคุณไหมคะ ข้อความที่เขาส่งพลังให้พี่ไพ่ค่ะเพื่อน ข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณในวันนี้คือ มือลื่นค่ะ ใช้ขี้ผึ้งช่วยก่อน ข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณในวันนี้คืออะไรคะ ใช้3ใบ ความถูกใจ มีคนส่องคุณในโซเชียลนะ มีคนแอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ มีคนจับตามองเป็นแฟนคลับเป็น FC ของคุณนะคะ เขาถูกใจคุณนะ และใช้3ใบค่ะ ความพยายาม เขากำลังพยายามที่จะติดต่อสื่อสารคุณเนาะ อยากที่จะมีตัวตนในสายตาคุณ พยายามอยู่นะคะเพื่อน พยายามอะไรอีก เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ ใบสุดท้าย โอ้ เข้าถึงตัวคุณลำบากมากเลยอะ เขาเข้าถึงตัวคุณลำบากมากเลย เขาไม่รู้เขาจะแนะนำยังไง แนะนำตัวยังไง จะจีบคุณยังไง ทำไมเอ่ย แต่เขารู้สึกดี รู้สึกผูกใจ รู้สึกปลื้มคุณมากๆเลยนะคะ เขากำลังพยายามอยู่นะ พยายามที่จะหาทาง ทักแชทหาคุณ พยายามกดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ พยายามแสดงตัวตนอยู่นะ แต่คุณเหมือนกับเข้าถึงตัวคุณยาก เข้าถึงตัวคุณยากจังเลย ทำยังไงดี ยากลำบากมากๆ สำหรับเขาในการทำความรู้จัก หรือจะพูดคุยกับคุณนะคะเพื่อนๆ เขาคนนั้นมีข้อความอะไร หรือเรื่องใดอยากจะสื่อสารผ่านพี่ไพ่บอกคุณอีกบ้างคะ เขาคนนั้นอยากจะสื่อสารบอกคุณว่ายังไงอีกบ้างคะ ลำบากอะไรยังไง ใช้3ใบค่ะ โห คุณคือแบบคนเก่งอะ เขาจะเอาอะไรมาคุยกับคุณดีเนี่ย คุณเก่งไปทัศทุกอย่างเลย คุณตัวแม่ของแท้ คุณทำงานหลายหน้า คุณมีความรับผิดชอบ คุณเป็นแบบ CEO คุณสวย คุณเก่ง คุณฉลาด คุณมีความรับผิดชอบ คุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เราใช้3ใบ เขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะ เกือบแล้ว เขาเกือบจะเข้าผิดจังหวะหรือเปล่า เกือบอะไร ความพยายามของเขาแล้วก็ยากลำบากด้วย เขามีอะไรอยากจะสื่อสารบอกคุณอีกบ้างคะ 1ใบ ไถ่ชีวิต ภาพนี้นี่แปลได้2แบบ ก็คือกำลังจะหลุดพ้นออกจากสถานการณ์ยากลำบากของชีวิตนะคะ ได้รับความช่วยเหลือแหละ อันนี้ถ้าในไพ่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขาเป็นโคตัวนี้นะ เขาก็ อยากจะให้คุณช่วยเหรอ อยากจะให้คุณช่วยเขาในสถานการณ์ยากลำบากอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ทำไมล่ะ นี่เหมือนพยายามอยากจะ นอกจากถูกใจแล้วเนี่ย <laughs> คือยังไง คือจะมาขอยืมเงิน มาขอกู้ตังค์ หรือมาขอให้ช่วย หรือว่ายังไงคะเนี่ย เขาในวันนี้ตอนนี้มีข้อความส่งถึงคุณคือ ให้ระวังเขาให้ดีนะ เพื่อนไม่รู้ว่าเขาจะมาแนวไหนเนี่ย เหมือนกับประมาณว่า มาในคราบของ แฟนคลับ คนปลื้ม คนชอบ FC อะไรต่างๆ ใดๆ นานา ยกยอปอปั้นคุณ แต่สุดท้ายแล้วก็ตีหน้าเศร้า เล่าเรื่องราวอันสุดรันทด แล้วอยากจะขอยืมเงินคุณแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย <laughs> เนื่องจากว่าเราจะใช้ไพ่แค่6ใบเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เรื่องราวก็ให้แบบ ลองดูนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ หนูปลื้มพี่จังเลย พี่สวยจังเลย พี่เก่งจังเลย อันนู้นอันนี้อันนั้น พยายามสร้างความสัมพันธ์ก่อน สร้างความสัมพันธ์อันดี สุดท้ายแล้ว เนาะ เล่าเรื่องราวความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญใจ ของเขาไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง และอาจจะขอความเมตตาช่วยเหลือจากคุณนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็แบบอยากจะให้ระวังกันนิดนึง คลิปเราน่าจะสั้นๆนิดนึงนะคะเพื่อน หากถูกใจในคำทำนาย ชอบใจในการอ่านไพ่ของเรา ฝากสนับสนุน luckyแมวโชคดีของเราด้วยนะคะ โดยการโดเนทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ 086 353 5965 วันที่ 10 สิงหานี้เราจะแบบยื่นสมัครเป็น partner กับ YouTube ได้อีก1ครั้งนะคะ ดูซิว่าเราจะผ่านไหมนะคะเพื่อนๆ <sighs> ไปเอาใจช่วยเราด้วยนะคะ เอาใจช่วยเราด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เราได้เป็น partner กับ YouTube สักทีเถอะ แล้วตัวคุณ เราต้องดูตัวคุณไหมอะ หรือเราจะดูเขาต่อ เราดูคุณใบเดียวกันแล้วกันนะคะ คุณเป็นยังไงคะในวันนี้ ตอนนี้ ดูก่อนว่าสภาพพลังงานของคุณเป็นยังไง ใบเดียวค่ะ ใบเดียว พลังงานของคุณสามารถที่จะแบบ ต่อกรกับคนนี้ได้ไหม สบายมาก โอ้ <laughs> นี่คือพลังงานของเพื่อนๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนดี อยู่ในศีลธรรมอันดี ใจดีมีเมตตา เป็นบุคคลที่มีดวงใหญ่ เพราะฉะนั้น คุณไม่หลงกลหลอก คุณไม่ได้จะมารู้สึกแค่ว่า การไม่ช่วยเหลือคือเรื่องผิด คือเรื่องที่ไม่สมควร หรือคือเรื่องที่แบบจะทำให้คุณต้องเสียแฟนคลับ เสียหน้า หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำให้คุณลำบากใจ ทุกข์ร้อนนอนไม่หลับ เพราะการที่แบบ อุ๊ย เราทำไมเราไม่ช่วยเขา น้องเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย ไม่ใช่หรอกเนาะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประมาณนี้ คุณฉลาดสว่างไสว สว่างทั้งทางโลกและทางธรรม คุณมีดวงตาเห็นกิเลสของมนุษย์ คุณคาดการณ์พยากรณ์ถูกต้องเป๊ะ มาไม้นี้ ทักมาแบบนี้ มันใช่เลยเนี่ย แล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นโอเคค่ะ คลิปนี้เราไม่ต้องห่วงพลังงานของคุณแล้ว คุณพี่ไพ่ก็อาจจะแบบออกมาบอกคุณในเรื่องนี้แหละนะคะเนี่ยว่าช่วงนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในแสงสว่าง เป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียล มีชื่อเสียงในทางของคุณ มีคนรู้จัก หรือเพื่อนๆคุณ คนรอบตัวคุณ คนที่แวดล้อมด้วยชีวิตจริงๆของคุณที่ไม่ใช่โลกโซเชียลก็ตามแต่เนี่ย เขาอาจจะแบบเนี่ยแหละค่ะ มาในรูปของมิตรที่ดี แล้วสุดท้ายก็ขอความช่วยเหลือจากคุณ และคุณก็พิจารณาไตร่ตรองดูเป็นแต่ละเคสด้วยตัวของคุณเองได้อยู่แล้วว่า อันไหนพอจะช่วยได้ ช่วยทางไหน ช่วยฟัง ช่วยให้คำปรึกษา ช่วยแนะนำอะไรที่เขาขอ หรืออะไรก็ตามแต่ใดๆ ที่คุณจะสามารถช่วยได้ มันก็มีบ้างที่คุณช่วยได้ แต่ถ้ามันมองแล้วมันไม่น่าจะใช่ในทางที่ถูกที่ควร ไม่น่าจะใช่เรื่องจริง ทำให้คุณลำบากใจ ทำให้คุณเดือดร้อน เราคิดว่าคุณสามารถตัดพลังงานนี้ได้แบบ เย็นๆ เฉียบๆ บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น ประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ห่วงคุณ ที่ไพ่ก็ออกมาบอกถึงสถานการณ์เรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่และกำลังจะเกิดขึ้นให้กับเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชม เข้ามาเยินยอ เข้ามาอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเพื่อนๆ ให้ระวังด้วยนะคะ อาจจะทำให้คุณลำบากใจนิดนึงแหละ แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ไม่ต้องทุกข์ใจนะคะ ถ้าเราไม่ได้ช่วยเหลือใครเขา ทุกคนลำบากเหมือนกัน ไปฟังคลิป Lucky Day ได้นะคะ ทุกคนก็ต้องแบบยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง พยายามจนถึงที่สุด แล้วความช่วยเหลือจะเข้ามาเอง โดยที่ไม่ต้องร้องขอ คลิปนี้วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ มาสั้นๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้แบบเรางานเยอะ <laughs> เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงานของชีวิตค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะสบายดี ประเทศของเราขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด มีชัยชนะเหนือข้าศึกต่างๆ ทุกคนอยู่ดี แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขกินอิ่มนอนหลับนะคะเพื่อนๆ lucky แมวโชคดี สวัสดีค่ะ